คนอะไรไม่รู้อะโคตรน่าฟัดเลยพี่ พี่ชวนเขาไปเตะบอลกับผมได้ปะ
งั้นเอางี้
พี่ครับ ไปเตะบอลกับผมได้ไหมครับ
ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณคนเดียวแล้วนะครับ ว่าจะให้น้องคุณ drop หรือว่าจะปล่อยให้โดน retire
พี่ออกไปเมื่อไหร่อะมันก็แอบดู VR Soul กับก้าวแก๊กอย่างเก่า
แล้วน้องรู้หรือเปล่าว่ามันแอบไปดู VR Soul กับก้าวแก๊กที่ไหน
ถ้าปิดเพจ VR 4 กับ9แก๊ก แล้วเราจะดูอะไร
ยายังจะไปดูคอนเสิร์ตพิเศษกับเราอยู่ไหม
แต่ยาจองบัตรเกิร์ลเจนไว้แล้วนะ
บางทียาอาจจะมีโอกาสได้ดูคอนเสิร์ตพิเศษอีกแล้วก็ได้
ยาไม่ไปดูเกิร์ลเจนกับเฮียแล้ว เฮียไม่เข้าใจอ่ะ
รักอยู่ที่ไหน จะไปหาว่าที่จะได้มันมาต้องเสียอะไร
ทำไมถึงอยากเตะบอลนักวะ
ก็เราเกิดอารมณ์อะ จะให้เราปรึกษาครูอังคณาไง
กูอะอยากจะบอกมึงว่าพิเศษอะ control ได้แล้ว
แล้วเวลาพี่ช่วยตัวเองพี่คิดถึงหน้าใคร
ก็เหมือนมึงอะแหละ
มียบิไปเนี่ย เอาอีไปเนี่ย
ไม่
ใช่คนมันเนี่ย
ไม่อะ
เฮ้ย
ไม่มีใครเขาดูคลิปพวกนี้แล้วเสียการเรียนหรอกนะ